กด Counter Instinct ปุ๊บ แล้วก็จบ Sarah ในทันทีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Woody นะครับ ยี่หาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในคอนเทนต์กับการล่า Sarah นั่นเองนะครับ โดยการล่า Sarah ของ Shadow Chaser นั้นเป็นอะไรที่ easy มากๆ จะ easy ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิธีการลง Sarah แบบง่ายๆกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็มาตรง แง่งขวาบนของตัว Dimension Dungeon แล้วก็สร้างปาร์ตี้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อสร้าง dungeon นะครับผม ก็สร้างไปนะครับผม ของที่ผมจะแนะนำก็คือแทบไม่จำเป็นอะไรเลย ยาปั๊ม แล้วก็อาจจะเอาพวกยากันสถานะเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ ยาปั๊ม เอส พี หรือไม่ก็ตุนดอกเหลืองไว้กันพลาดก็ได้ อ่ะ ลงดันลงไปครับ แล้วก็เข้ามาปุ๊บเราเดินนิดนึงนะครับ ตัวเฟเรียเนี่ยจะทำการดำเนินในเรื่องนะครับ ผมก็ปล่อยให้เฟเรียเป็นคนดำเนินในเรื่องไปเรื่อยๆครับ โดยเฟสแรกนะครับ เราจะต้องเจอกับหมาตัวแดงๆเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ backslide หนีไปนะครับผม ซึ่งตรงนี้จริงๆเราไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้นะครับ ก็ปล่อยให้ ตัวเฟเรียเนี่ยดำเนินในเรื่องต่อไป แล้วเขาจะใช้ Thunderstorm ในการฆ่ามอนให้เราเอง นี่ไงเห็นไหมตายหมดแล้ว ซึ่งจะบอกว่าคือเราไม่จำเป็นต้องตีอะไรเลยก็ได้นะครับผมสำหรับดัน Sarah นะครับผม Sarah and เฟเรียนะครับ ก็จะเห็นตรงขวามือนี่ผม buff อะไรมาเต็มเลยนะ จริงๆมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะฮะ ก็ เนี่ยแหละครับ ก็ลงมาเลย แนะนำให้ทำ เอ เอส พี ดี ไว้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสมอ แล้วก็ติด อ่า City Map เพื่อจะใช้ เอ จี Up ไว้ตลอดนะครับ แต่แล้วเราก็ลงมา อ่า backslide ลงมาเรื่อยๆเลยครับ ตามเส้นทางเลย ฟึบฟึบฟึบลงมาเรื่อยๆนะ เอาเอามีเมานิดนึงนะ มีเมานิดนึง <laughs> เอาไปไปไปต่อไปต่อนะครับผม backslide ลงมาล่างสุด แล้วก็เดินไปทางซ้ายนะครับ เดินไปเดินไป แล้วเราจะมาเจอกับ Sarah ตรงนี้นะครับผม เขาก็จะดำเนินในเรื่องต่อนะครับผม ก็ปล่อยให้เขาดำเนินในเรื่องไป ซึ่งตรงนี้พอเราจะคุยเสร็จปุ๊บ พอเขาดำเนินในเรื่องเสร็จเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูเขาจะให้เราไปตรงซ้ายบนนะครับ เขาจะมี mark map แดงๆตรงซ้ายบนนะครับ เห็นไหมตรงซ้ายบนจะมี map แดงๆอยู่นะครับ ซึ่งตรงนั้นผมจะจะบอกว่าเราไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้นะครับผม ก็เนี่ยเราก็เดินไปเลยครับ เดินไปตรงกลางนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถึงตรงเนี้ยถ้าเกิดเรามีความสามารถพอเราจะหาการ์ดกีกันเทสหรือว่าจะไปตีหาเก็บ Shard of กีกันเทสก็ได้นะครับผม ก็ถ้าใครมีความสามารถก็สามารถไปตีกีกันเทสได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่มีความสามารถเราก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ครับ แล้วก็ backslide ขึ้นไปตามปกติเลยครับ backslide ขึ้นไป สไลด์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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วสไลด์ไปนะครับ จุดเป้าหมายของเรานะครับ คือเราจะรอตรงนี้นะครับ เราจะต้องนั่งรออยู่ตรงนี้ประมาณห้านาทีนะครับ อันนี้ก็ นั่งเฉยๆก็ได้ หรือจะออฟตัวไปเดินตลาดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยฮะ อันนี้ก็สบายๆเลย อ่ะ เร่งความเร็ว เร่ง เร่งความเร็วคลิปหน่อย ปึ๊บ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 เลย ปึ๊บเลย อาจจะมีม่อนมากวนบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค พอใกล้จะถึงเวลานะครับผม เขาจะมีอักษรสีฟ้าๆข้างบนเห็นไหม ถ้าเกิดอักษรสีฟ้าๆข้างบนเนี่ย คือถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะเข้าไปทำอีเวนต์ต่อไปนะครับ เนื้อเรื่องกำลังจะดำเนินต่อแล้ว ก็คือสำหรับใครที่ตีกิกันเทสอยู่ก็มาตรงกลางเลยแล้วนะ อ่า ประตูก็จะเปิดนะครับ แล้วก็เข้าประตูไปเลยเห็นไหม easy ไหม easy นะครับ เข้ามาปุ๊บเฟเรียก็จะทักเรานะครับผมว่า เอ้ย ให้เราเชิญขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนี้นะครับผม ถ้าอยากจะ ทำการ สู้กับ Sarah นะครับ เราจะต้อง ดำเนินการในเรื่องต่อไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะมีกัมหรือว่าจะมีอะไรกดนะครับ ก็กดได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ นี่ก็หยิบกัมหยิบอะไรออกมาเลย ส่วนตัวผมนั้นก็ไม่กดนะครับ เข้าไปเลย ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากนะ ก็คือเราจะต้องเดินตามจุดนะครับผม อ่า จะมีสองจุดที่ผมไกด์ไว้ให้นะครับ ก็จะมีเดินขึ้นไปตรงชะง่อน แล้วก็คลิกอีกทีที่หน้าดาบนะครับ เสร็จแล้วก็รอ เขาดำเนินในเรื่องต่อไปนะครับ อ่า หลังจากที่เขาดำเนินในเรื่องเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตง่ายๆ ก็คือถ้าเกิดเมื่อใดที่กีกันเทสเกิดมาให้เราเห็นนะครับ ให้เราออฟตัวเลย อันนี้ก็รอเขาดำเนินเรื่องต่อนะครับ จนกว่าเขาจะจนกว่ากีกันเทสจะเกิดนั่นเองนะครับ อ่า กีกันเทสเกิดแล้ว ออฟตัวเลยครับ ตอนนี้ก็เร่ง ความเร็วไป อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็เราจะต้องอยู่หน้า login เนี่ยประมาณ สี่นาทีหกวินาทีนะครับ ย้ำว่า สี่นาทีหกวินาทีขอให้เป๊ะนะครับผม เราจะเริ่ม เราจะเริ่มนับ สี่นาทีหกวินาทีต่อเมื่อกีกันเทสออกนะครับ กีกันเทสเกิดปุ๊บคุณกดตั้งนาฬิกา สี่นาทีหกวินะครับผม แล้วก็เข้าเกมมา สี่นาทีหกวิปุ๊บ เข้าเกมมาปุ๊บ กด Counter Instinct ปุ๊บ แล้วก็จบ Sarah ในทันทีครับ
ว้าว
แค่นี้เอง Sarah ง่ายมาก ต้องข้อควรระวังนะครับผม การกด Counter Instinct เพื่อให้ Sarah โดนสะท้อนตายนั้น Sarah มีโอกาสตีเรา miss นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Sarah ตี miss Counter Instinct ก็จะไม่ทำงาน นั่นหมายความว่าเราก็ต้อง backslide หลบไปนะครับผม แล้วก็คอย คอยกด Counter Instinct ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่า Sarah จะตีโดนเรานั่นเองนะครับผม สิ่งที่เราจะต้องกลัวมากที่สุดใน ตัวของสกิลของ Sarah คือสกิลของ เอส พี หนึ่ง สกิลของ เอส พี สอง สกิล Stone Curse นะครับ ที่จะต้องน่ากลัวที่สุดแต่ส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเรากด Counter Instinct แล้วก็เดินไปหล่อๆเท่ๆเลยครับ เดินลงไปเลยครับ และ Sarah ก็จะตายเองครับ เสร็จแล้วเราก็จะถูกวาร์ปออกมานะครับผม ถูกวาร์ปออกมาปุ๊บอ่าเฟนเรียก็จะทำการบ่นบ่นนั่นนี่นิดนึงตามในเรื่องของเขานะครับ ในระหว่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครอยากตีกีกันเทสต่อก็ไปสามารถตีได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่ Sarah จะระเบิดดันทิ้ง แต่ถ้าเกิดไม่มีความสามารถที่จะล้มกีกันเทสหรือว่าเราขี้เกียจตีละก็ backslide ออกได้เลยครับ กลับทางเดิมเลย อ่า แล้วก็สไลด์สไลด์สไลด์ลงมาครับ สไลด์สไลด์ลงมาเรื่อยๆเลย ปึ๊บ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  ระหว่างนี้นะครับ ที่เราอยู่ในที่นี่กีกันเทสก็จะเกิดมาเรื่อยๆนะครับ ในช่วงที่เรากำลังจะออกจากดันเนี่ย นั่นหมายความว่าเราก็ต้องหนี หนีเอาตัวรอดให้ได้ไวที่สุดนะครับผม ดูวันนี้ผมลงลงอัดคลิปได้ดูมึนๆนะ <laughs> ไปออกมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็คุยกับเป็นเรียนหนึ่งครั้งเขาก็จะให้ดอกครึ่งกับดอกเหลืองมานะครับ แล้วออกดันเป็นอันจบสิ้น dungeon นะครับ แล้วก็ออกมาปุ๊บกดทำลาย dungeon ด้วยนะครับผม กดทำลาย dungeon เสร็จแล้ว ส่วนนี้คือส่วนสำคัญที่สุดนะครับ หลังจบเสร็จนะครับ แล้วก็คุยกับด็อกเตอร์อีกทีนะครับ ถ้ายังมีแผ่นกระดาษขึ้นตรงขวาล่างนี้คือ เป็นอันเสร็จสิ้นดันประจำอาทิตย์ของเราแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกด Follow ใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ รบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ ยี่หายี่หูยี่หายี่หู